ครูเพ็ญศรีถึงกับเซ็ง เพื่อนดาราพาเปิดประสบการณ์ ชวนมากินหมูกระทะตอนสี่โมงเย็น เป็นอีกหนึ่งนักแสดงดาราตลกชื่อดังของเมืองไทย ตุ๊กกี้สุดารัตน์ หรือที่เรามักจะรู้จักกันในบทบาทของครูเพ็ญศรีอันโด่งดังนั่นเอง ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นดาราตลกที่ประสบความสำเร็จและโด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้ได้ ก็ด้วยความสามารถและความพยายามของเธอล้วนๆ ล่าสุดทางด้านของสาวตุ๊กกี้ก็ได้มีการโพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมส่วนตัว หลังจากได้มีโอกาสไปเปิดประสบการณ์ครั้งใหม่ในชีวิต โดยมีเพื่อนในวงการโทรชวนมากินหมูกระทะในตอนสี่โมงเย็น ซึ่งอากาศกำลังร้อนระอุเลยทีเดียว โดยเธอบอกเอาไว้ว่าประสบการณ์ในชีวิตการกินหมูกระทะตอนสี่โมงเย็น ตั้งแต่เกิดมาเป็นคนนี่คือครั้งแรกและเป็นครั้งหนึ่งในชีวิต ขอบคุณผู้ร่วมประสบการณ์ ผู้หาร้าน และผู้ชวนมา ซึ่งดาราที่ชวนสาวตุ๊กกี้มานั้นก็คือสาวต้นหอมศกุนตลานั่นเอง
ไม่เคยกินหมูกระทะสี่โมงเย็น แล้วตอนนี้แดดก็ร้อน กระทะก็ร้อน อยู่หน้าเตาเลย
ก็ดูดลดความอ้วนน่ะ ไม่อยากกินดึกอ่ะ อีดอกแล้วตอนนี้คือร้อนมาก อีเนยนั่งเหงื่อเยอะ
หนึ่งคือมากินหมูกระทะสี่โมงเย็นสองคือกูนั่งแท็กซี่มา
มาจากไหน
บ้าน มาจากพระรามห้า
แล้วมาที่ไหน
แล้วแถวพระรามห้าหมูกระทะมีเป็นร้อย
<laughs>
กูมากินทำไมรัชดาเนี่ยกูถาม
มันไม่เหมือนกันเอ
โอเคโอเค
อ
โอ้ย ไม่อร่อยแล้วถ้ามันไม่อร่อยนะมึงกิน
เออ <laughs>